รายการนี้เหมาะสำหรับบุคคลทั่วไปผู้มีอายุ60ขึ้นไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมควรมีสาวสาวถือยาหอมยามองยารมนั่งข้างข้าสุขสันต์วันเกิดขอให้มีความสุขคิดหวังสิ่งใดดังใจปรารถนาะ เพลงนี้ขอมอบให้คุณในวันท้าวันเกิดวันนี้ครับขอให้มีความสุขม,มากๆคิดหวังสิ่งใดขอสมหวังด้านใดปรารถนาะนะคิดเงินให้ได้เงินคิดถทองให้ได้ทองขอให้มีความสุขม,มนากๆนะครับขออวยพรวันเกิดเลิศทุกสิมมนน่งชีวิตจริงสุขสันต์ชื่นหรรษาปอดโรคภัยไกลทุกสุขอุราปรารถนาสิ่งใดในชีวี ขอให้ได้สมหวังดังตั้งใจเกียรติยศสดใสในศักดิ์ศรีทั้งเงินทองไหลมาดังวารีเป็นคนดีเด่นดังของสังคมสันวันเกิดครับสันวันเกิดครัาเสมาเนี่เป็นเมื่อสันวันดีเป็นวันที่ผููมีบุญลงมากเกิด เป็นวันใกล้วันเกิดผูประเสริฐอีกหนึ่งคนขอพรดลบรนดาลให้สบายดีเด้กทุกอย่างทั้งความเจ็บยใ้ได้ความไข้ยาให้มีความอยากจุนยามาไกลขอให้ไปเด้อไกลห่างอีกั้งความโชคร้ายยามาใดละไายเคียงยาได้มา I <laughs> know! มีความสุขความจเจริญมีแต่ความร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาเด้อครับดรเด้อ อออกจากไปโรคคาพยาธิค่วยไพยสิ่งอันตรายของเฮอยายเพื่อนจ้าเตงเบากวาความทุกข์ความจนจะได้มาดนปนจากความตุกยากสิ่งที่ปดีขอเฮนีพัหนาขอเฮลุดปนจากเจ้าพอ ีอยู่ดีกินดีตั้งดีไปตลอดจะแล้วเจ้าไอานปองามเมื่เจ้าของวันเกิดเป็น ใส่คือเจ้าของวัน